สาย YouTube สายพอเพียง มาดูยมชอบ มาดู เด็กชาย แบงค์ ขูดอ้อยก่อนปั่นน้ำปานะ ก่อนเป็นปั่นเป็นน้ำ
น้ำปะนะ
นี่เด็กชายพี่
ปันน้ำปะนะ
เด็กชายบาสนี่ออ้อยสุพรรณ50หลวงพ่อมา ให้โยมอยู่ บ้านน้องไม่งามบดน้ำปานะ อ้อยน้ำอ้อย อ้อยสวยๆอ้อยสวยๆ
หลวงตาอันนี้มันหวานไหม
เดี๋ยวกินน้ำหวาน เด็กชายพีกำลังขมีขมัน กับเด็กชายแบงค์ กำลังขูดอ้อยแบบแปลกๆ พูดไปเรื่อยๆทำไว้บอกหลวงตา
มันต้อง
อันนั้นเลย
แบบนี้
เนี่ยเหมือนกับ บ้านเขาทำเนี่ยสวย ทำสวยๆจะได้มีเมียสวยๆ ถ้าทำขี้เรจะได้มีเมียขี้เร ท่านใดที่ได้ดูคลิปนี้แล้ว
มันตบแรงละ มันตบแรง
แรงไป
ดูคลิปนี้แล้ว
หลวงตาให้เอาโทรศัพท์พี่พีเอาไว้บ้านเอาไว้ทางไหน
ที่มีโทรศัพท์จริงๆนี่คนที่ลำปาง
แต่ตอนนี้ฝนตกที่บ้านน้องไม่งาม น้ำไหลนอง
อยู่นี่บ้านไหนไม่งาม
ไปบ้านน้องไม่งาม ฝนตก
ตามนี้
อย่างแรงเลย
บ้าน ถ้าตอนขับก็ เอาโทรศัพท์ไป
ตาเอาน้ำมาปั่น เอา อ้อยมาปั่นน้ำปานะ ตอนนี้ทางบ้านน้องไม่งามฝนตก เด็กชายแบงค์กำลังขูดอ้อย อย่างขยันขันแข็ง
แบงค์ ที่ลองขูดดูดิ ไม่เองเอาตาออกแบบเนี้ยมันรู้
เอาตาออก
เนี่ยเองแค่ทำแบบเนี้ย
เอาตาออก อะไร
รูดลงรูดลงอย่างเดียว
เอาตาออกก็รูดลงรูดลงเอา ตอนนี้เด็กชายพีกำลังขมีขมันแล้ว ท่านใดที่ได้ดูคลิปนี้แล้วฝากช่องสิริทรัพย์ประสงค์สุขด้วย จะได้ลงคลิปใหม่ๆให้ดูอันนี้วิธี ขูดอ้อยก่อนปั่นเป็นน้ำต่อไปก็จะเป็นวิธีขูด ปั่นเป็นน้ำ ท่านใดที่ได้ดูคลิปนี้แล้วให้เจริญให้ร่ำรวยมีเงินมีทองหมื่นล้านแสนล้าน อ้อยสุพรรณ50ทำน้ำปานะ ให้เจริญให้ร่ำรวยมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ ร่ำรวยเงินทองจ้า